กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้ค่ะไปติดตามเรื่องราวดีๆของเด็กหญิงยอดกตัญญูวัยสิบขวบเองนะคะคุณผู้ชมที่ได้เก็บออมเงินค่ะเพื่อไปซื้อทองเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณแม่นั่นเองคุณผู้ชมจนตอนนี้กลายเป็นเรื่องราวแห่งความประทับใจในโลกโซเชียลหลายคนยกให้เธอเป็นต้นแบบหนูน้อยยอดกตัญญูไปแล้วไปดูคลิปนี้กันค่ะ
นี่เราจะซื้อไปทำอะไรคะ
เอาไปให้แม่
ของขวัญวันเกิดเหรอคะ
รูปใบไม้ตัวนี้สวยดีนะเอง
เป็นวงนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้จะไซส์ใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเอาไปลองไซส์ก่อน ถ้าคุณแม่ใส่ไม่ได้เอากลับมาเปลี่ยนฟรีได้ภายในสามวันนะคะ เราอยู่สารคามอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ออกใบเปลี่ยนฟรีให้ด้วยค่ะ
จะเยอะกว่า
โอ้ยเก่งมากเลย อันนี้เก็บเองเลยเหรอ โอ้ยเก็บตังค์ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่นะคะ
นี่แหละค่ะจากกรณีที่ผู้ใช้ TikTok นะคะใช้ชื่อว่า
น่ารักมากๆเลยค่ะ
แอท ซูโม่สี่สี่สองสองเนี่ยได้บันทึกภาพของน้องนักเรียนชั้นป
เนี่ยนะคะ ตัวนี้ครึ่งสลึงหนึ่งจุดเก้ากรัมค่ะ
สี่ ค่ะหอบเงินเก็บเนี่ยเพื่อมาซื้อทองเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่
เนี่ยของแถมนะคะอันอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้กับตัวเรานะ
จนกลายเป็นกระแสชื่นชมในโลกออนไลน์ค่ะจากคลิปนี้นะคะทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเรานะคะก็ไปที่ร้านทองพุทธศิลป์ช่างทองค่ะพบกับนางสาวณัฐธิกาโมคทิพย์นะคะหรือว่าคุณแตงโม
อันนี้ผ้ากันเปื้อนแล้วก็กระเป๋านะคะ นี่เราจะซื้อไปทำอะไรคะ
คุณแตงโมเนี่ยเป็นคนโพสต์คลิปเล่าว่าเมื่อสองวันก่อนน่ะมีน้องมาซื้อทองกับเพื่อนน้องก็ถามว่ามีเงินอยู่ สี่พัน บาทเนี่ยไปซื้ออะไรได้บ้างคุณแตงโมจึงถามว่าเอเราจะเอาไปทำอะไรน้องก็ตอบว่าจะนำไปเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ โดยน้องนำเงินที่เตรียมมานะคะก็มีแบงค์ยี่สิบนะสองห่อมีแบงค์ร้อยแบงค์พันแล้วก็แบงค์ห้าร้อยเนี่ยโดยเงินทั้งหมดเนี่ยน้องบอกว่าเป็นค่าขนมที่ตัวเองเก็บออมมา จากนั้นค่ะก็ตัดสินใจไปเลือกแหวนค่ะคุณผู้ชมเป็นแหวนลายหัวใจน้ำหนักครึ่งสลึงราคาจริงๆอ่ะ สี่พันสามร้อย บาทแต่ว่าทางร้านเนี่ยลดให้สามร้อยบาทเหลือ สี่พัน บาทเท่านั้นคุณแตงโมเนี่ยยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาค่ะมีน้องๆนักเรียนที่ตามมาจาก TikTok นี้นะคะเพราะว่าตนเคยโพสต์คลิปภาพของน้องผู้ชายไปซื้อทองให้คุณแม่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจนโด่งดังดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องๆหลายคนนั้นมีแรงบันดาลใจในการเก็บออมเงินที่จะมาซื้อทองให้กับคนที่รัก ขณะที่ลูกยอดกตัญญูค่ะนี่เด็กหญิงคนนี้นะคะเป็นหนูน้อยยอดกตัญญูนะชื่อว่าเด็กหญิงกวินทิพย์เลาหะพิชาติชัยหรือว่าน้องหยกวัยสิบขวบนี่นะและนางสาวรัชพรภูเด่นแดนเป็นคุณแม่ของน้องหยกเนี่ย นี่เลยคุณผู้ชมเขาก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่แบบ
ยายก็ร้องไห้
ลูกมาเซอร์ไพรส์ซื้อทองเห็นไหมเขาบอกว่าดีใจจนบางทีแบบเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆนะโอ้โหชื่นใจจังเลยค่ะมีลูกยอดกตัญญูแบบนี้นะแล้วก็น้องหยกเนี่ยยังบอกเคล็ดลับการเก็บเงินด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยจะมีตารางการออมเงินอย่างดีเลยแล้วก็จะหยอดกระปุกออมสินไว้วันละ ส
0 14ามสิบห้า สี่สิบ บาทเนี่ยหยอดแบบนี้เป็นนิสัยหยอดไป
ตารางสอไอ้ตารางเก็บเงินเพิ่นจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้
ทุกวันทุกวัน น้องหยกก็ได้เงินไปโรงเรียนวันละ หกสิบบาทนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ยังเก็บออมโอ้โหนี่นะเป็นต้นแบบของหนูน้อยยอดกตัญญูนะแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนด้วยละค่ะขอชื่นชมนะคะน่ารักทั้งครอบครัวเลยค่ะ
จ้ะอันใดเต็มแล้วเพิ่นก็ ตารางก่อนสิอั่น iPad เพิ่น อันนี้เพิ่นเต็มสามอันสี่อันแล้วซี้นะจ้ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ